ตอนนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์กำลังขยายทีมนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่ดีมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นและครอบคลุมในการรองรับบริการของลูกค้ามากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่มีความฝัน อยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะมีรายได้ที่มั่นคงและเติบโตไปด้วยกันกับเราตอนนี้บริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์เปิดรับสมัครหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นทีมงานขาย Support Sale ทีม Delivery Car ทีม Car Care และทีมช่างศูนย์บริการ ถ้าคุณอยากจะเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราและเดินไปด้วยกันกับเราสามารถสมัครได้ด้วยตัวเองได้แล้ววันนี้ที่ www.mongkolcarcenter.com มาร่วมขับเคลื่อนทีมสร้างผลงานสู่เป้าหมายไปด้วยกันแล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่เดิมเช่นเคยที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้มาพร้อมกับรถเอาใจคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจในเรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็รถรุ่นท็อปนะครับที่ราคาประหยัดที่อยู่ด้านหลังพร้อมกับสภาพใหม่แล้วก็ใหม่น้อยมากๆเลยนะครับวันนี้ฟิลมาพร้อมกับรถ MG นะครับ MG3 เครื่องยนต์ 1.5 รุ่น X หลังคาซันรูฟนะครับตัวนี้เป็นรุ่นท็อปเลยนะครับปี 2019 จดปี 20 คันนี้สภาพใหม่ไม่น้อยมากนะครับคันที่อยู่ด้านหลังกับสีขาวยอดนิยมคันนี้เลยนะครับมาชมกันเลยนะครับว่าใครที่กำลังตามหาคันนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับคันนี้ MG3 นะครับเข้ามาใหม่ล่าสุดเมื่อวานฟิลมีการรีวิวไปแล้วนะครับคันสีแดงดำอ่ะเฉลียบกล้องไปนิดนึงจอดอยู่มุมนู้นนะครับผมใครอยากดูรีวิวคันนั้นนะครับย้อนกลับไปดูที่คลิปลงไปแล้วเมื่อวานได้เลยนะครับส่วนคันนี้นะครับคันสีขาวบอกว่าชอบสีขาวต้องเป็นคันนี้เลยนะครับด้านหน้าของตัวรถถือว่าใหม่สภาพสวยมากเลยนะครับรับประกันนะฮะว่าคันนี้ไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำมานะครับไฟด้านหน้ามาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะครับไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light เวลาที่เราเปิด สตาร์ทเครื่องโอ้โหแสงสวยมากๆเลยนะครับด้านหน้าเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งเนี่ยนะครับผมแล้วก็ออกแบบมาดีไซน์ที่ทรงสปอร์ตมากๆสำหรับรถคันนี้นะครับตอนที่เป็นรถใหม่ป้ายแดงราคาอยู่ที่ 589,000 บาทนะครับผมโดยประมาณแต่วันนี้นะครับเปิดตัวในราคาพิเศษตอนที่เป็นรถยนต์มือสองสภาพใหม่ๆเลยแหละนะครับรถไม่กี่ปีคันนี้เหลือเพียงแค่ 369,000 บาทเท่านั้นนะครับ 369,000 บาท มาดูกันครับว่าออปชั่นจัดเต็มขนาดไหนสำหรับคันนี้นะมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับสี two-tone นะครับเป็นล้อแม็กที่นะเป็นรถ คันเล็กราคาประหยัดแต่ว่าได้ออปชั่นแบบจัดเต็มมากๆเลยนะล้อแม็กก็สวยมากๆสำหรับ MG ของเขานะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ด้านนอกของตัวรถนะครับถือว่าผ่านการใช้งานมาน้อย สภาพสวยดูดีนะครับเจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลรักษาดีนะครับผมด้านหลังของตัวรถนะฮะมาพร้อมกับนะครับเซ็นเซอร์กะระยะนะครับด้านหลังนะครับทั้ง 3 จุดเลย แล้วก็มีกล้องมองหลังขณะถอยมาให้ด้วยนะครับกล้องมองหลังขณะถอยเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับมีการแต่งท่อมานะครับ เนี่ยถือว่ามีการอัปเกรดเพิ่มขึ้นมานะครับทำให้รถดูสปอร์ตดูวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นสำหรับวัยรุ่นต้องชอบแน่นอนนะครับผม มาดูที่ด้านหลังของตัวรถนะครับคันนี้เป็นแฮชแบ็กแบบ 5 ประตูนะครับห้องโดยสารนะครับผมห้องเก็บสัมภาระสำหรับคันนี้นะครับก็ถือว่าใส่สัมภาระได้ในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าใครที่บอกว่าโอเคเป็นแม่บ้านพ่อบ้านต้องการแบบช้อปปิ้งหาคันเล็กแหละแต่ไม่ต้องการคันใหญ่คันนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้นะครับเวลาที่เราไปช้อปปิ้งซื้อของสามารถพับเบาะลงได้อีกนะครับใส่สัมภาระเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับเบาะแถวหลังนะครับที่ไม่มีผู้โดยสารเนาะนะก็สามารถเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ด้านในของตัวรถนะครับมาพร้อมกับ อุปกรณ์แม่แรงต่างๆนะครับก็วางสัมภาระได้นะครับนี่คือด้านหลังของตัวรถสำหรับคันนี้นะครับผมสภาพใหม่เลยแหละนะครับสภาพใหม่มากๆสำหรับคันนี้ นะครับเครื่องยนต์ 1.5 ทีนี้มาดูในส่วนของห้องโดยสารนะครับผม ตอนหลัง นะก็ถือว่าลวดลายดีไซน์เขาก็ทรงสปอร์ตอยู่แล้วนะครับก็เป็นลวดลายลายกราฟิกนะครับผมเพิ่มสีสันความโดดเด่นให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น ก็ถือว่ากว้างในระดับหนึ่งนะครับใครที่กำลังมองหารถกลุ่มนี้นะฮะผมมองว่าวัยรุ่นละที่เป็น หลายๆท่านที่ชอบคันนี้หรือแม้แต่วัยทำงานผู้ใหญ่ก็ชอบนะครับที่มีหัวใจทรงสปอร์ตหน่อยนะครับสำหรับคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะฮะทีนี้มาดูในส่วนของภายในของตัวรถนะครับผมออปชั่นจัดเต็มมากๆเลยนะครับขออนุญาตขึ้น ตัวรถก่อนเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยนะฮะ นี่นะครับเสียงท่อก็จะดูแบบว่าละมุนขึ้นนะครับเพราะว่าตัวนี้เราใส่ท่อเพิ่มนะครับไปแต่งท่อเพิ่มนะครับทีนี้มาดูในส่วนของเลขไมล์ของตัวรถนะครับเลขไมล์นะครับไมล์ 25,615 กิโลเมตรสำหรับคันนี้ไมล์น้อยมากครับคุณผู้ชมครับใครได้ไปถือว่าคุ้มนะใครได้ไปถือว่าคุ้มนะฮะแล้วก็พวงมาลัยมาแบบ multifunction นะครับสามารถปรับเสียงที่พวงมาลัยได้นะครับ นี่ นะครับก็ฟังก์ชันเขาค่อนข้างเยอะนะสำหรับคันนี้ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอนะครับที่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับผมวิทยุ FM นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้หมดเลยนะครับดูภาพดูวิดีโอต่างๆรับสายวางสายเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้เลยขณะเราขับรถอย่างเงี้ยนะฮะก็เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะครับ ฟังก์ชันเขาค่อนข้างเยอะนะฮะมาพร้อมกับนะถัดมานิดนึงก็จะเป็นพวกแอร์นะครับแอร์แบบนะฮะแบบ manual นะครับผมนะจอแสดงผลเขาก็จะอยู่ นะครับขออนุญาต เนี่ยนะฮะพวกจอแสดงผลในส่วนของตัวแอร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับนะถัดมานะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับสำหรับคันนี้ขับขี่ง่ายสะดวกสบายอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับคันนี้นะครับผม ตัวเบาะภายในดูดีสภาพใหม่ดูดีมากแล้วก็ด้านบนของตัวรถทีนี้นะฮะคันนี้นะฮะมีในส่วนของหลังคาซันรูฟมาให้ด้วยนะครับขออนุญาตทดสอบ นี่นะครับ เปิดหลังคาได้นะครับรับลมชมวิวได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับนะใครที่ชอบรถสไตล์สปอร์ตแบบนี้นะครับราคาถูกแบบนี้แล้วก็ไมล์น้อยแบบนี้ MG3 คันนี้เลยครับคุณผู้ชมครับตอบโจทย์อย่างแน่นอนความคุ้มค่าอยู่ตรงนี้เวลาที่เราปิดก็ปิดมาได้เลยนะครับส่วนเวลาที่เราจะ ปิดม่านบังหลังคาก็เอามือรูดบังม่านปิดไว้ได้เลยนะครับนะคันนี้เชื่อมต่อ USB ได้นะครับผมแล้วก็ระบบความปลอดภัยในตัวรถก็ถือว่า ดูดีนะครับผมนะโอเคทีนี้มาดูในส่วนของ ห้องเครื่อง สำหรับคันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ นี่ รถสวยเดิมนะครับสวยเดิมสภาพดีน็อตเดิมๆนะครับฝากระโปรงเดิมสีเดิมทั้งหมดของตัวรถคือเดิมๆเลยนะครับ นะรับประกันเลยนะครับรถนะครับสวยเดิมสภาพดีไม่เคยมีการชนหนักมาไม่เคยมีพลิกคว่ำมาไม่เคยมีจมน้ำมาสามารถมาตรวจสอบได้เลยนะครับสามารถมาตรวจสอบได้เลยสำหรับคันนี้นะฮะที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะฮะสามารถออกรถได้ง่ายมากเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็สามารถออกรถได้นะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับใครที่สนใจนะครับรีบโทรหาผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ 0992029994 นะครับ 0992029994 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ ใครที่อยากจะได้รูปภาพเพิ่มเติมนะครับ add ไลน์มาเดี๋ยวผมส่งรูปให้ชมนะครับ ใครชอบคันสีแดงก็สามารถเลื่อนไปดูรีวิวก็อาจจะปักหมุดไว้ให้ด้วยนะครับ ปักหมุดแล้วก็คลิกชมได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ โอเค ราคานะครับ ราคา 369,000 บาท ได้รุ่นท็อปนะครับ หลังคาซันรูฟเปิดได้ ไมล์น้อย สีขาวยอดนิยมด้วยนะครับสำหรับคันนี้ล้อแม็กครบเลยฟังก์ชันนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มละนะครับ แล้วก็ผ่อนเบาๆ สบายๆ ผ่อนเริ่มต้นที่ 4,700 บาทนะครับสำหรับคันนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะครับ เริ่มต้นจากฟรีดาวน์หรือบางครั้งอาจจะใช้เงินดาวน์เพิ่มเพื่อให้ค่างวดถูกลงก็ได้เหมือนกันนะครับอยู่ต่างจังหวัดฟิลมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับ เดินทางไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้าน ถึงที่ทำงานรวมไปถึงการจัดส่งนะครับ ก็มีการจัดส่งถึงหน้าบ้านเช่นกัน ส่งทั่วไทยทั่วประเทศเลยนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ MG คันนี้ ใครสนใจรีบโทรหาผมนะครับ ก่อนจะเป็นของคนอื่น ต้องรีบโทรมา วันนี้ลาไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ